สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้
สวัสดีครับ ก็อ่ะมากันอีกครั้งนะครับสำหรับเมนูหม้อทอดนะ วันนี้เราจะ advance อีกระดับหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้จะทำเมนูเค้กกล้วยหอมนะครับ เป็นรสช็อกโกแลตนะครับเนี่ยโอ้โห ตอนนี้มีอะไรบ้าง อ่า มีช็อกโกแลตเลยนะครับ โกโก้ เป็นโกโก้ผงนะครับ ผงโกโก้ แล้วก็อันนี้เป็น อัลมอนด์ป่นนะครับ ก็จะเป็น โยเกิร์ตนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผงฟูนะครับ มีแป้งข้าวสาลีนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ตัวสำคัญเลยนะครับ แหม ไปเดินซื้อมา สองสาม ร้านนะครับ ก็ อ่า แล้วก็กลิ่น กลิ่น วานิลา อ่า วานิลานะครับ น้ำตาลมีเอ่อเกลือนะครับ
เกลือเกลือ
เกลือ เราไม่ได้ใช้น้ำตาลนะครับ <laughs> มีกองเชียร์
น้ำตาลหญ้าหวาน
แล้วก็ใช้หญ้าหวานนะครับ น้ำตาลหญ้าหวาน อันนี้น่าจะ น่าจะแหล่งที่โรงงานที่โคราชนะฮะ ตัวนี้ มีมะนาวนิดหน่อยนะครับ แล้วก็น้ำผึ้งดอยคำนะครับ น้ำมัน แล้วก็มี ขาดไม่ได้เลยคือกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมเอาแบบ เอาแบบที่มัน งอมๆเลยนะครับ มันจะหวาน แล้วก็จะได้แบบรสชาติเน้นของกล้วย ซึ่ง จริงๆแล้วมันถูกมากเลยนะเนี่ย <laughs> ก็คือแบบเข้าไปซื้อในห้างแล้วมันแบบลดราคาอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าใครมีกล้วยเป็นหวีก็ซื้อมาได้เลย ก็เดี๋ยวจะมาชั่งกันนะครับ อ่า เดี๋ยวจะใช้หม้อทอดยังไง เดี๋ยวมาลองดูกันครับ อ่า เดี๋ยวชั่งส่วนผสมเลยครับ อ่ะ โอเค เมื่อกี้เราก็ผสมไปแล้วนะครับ กี่อย่างนะ เมื่อกี้มีแป้งโยเกิร์ตนะครับ มีโยเกิร์ตที่เราชั่งโยเกิร์ตไป มีแป้งข้าวโอ๊ตนะครับ
แป้งข้าวสาลี
อ่า แป้งข้าวสาลี
ไข่แดง
ไข่แดงไข่แดงสองสอง
น้ำตาลหญ้าหวาน
สองลูกนะครับ แล้วก็น้ำตาลหญ้าหวาน เดี๋ยวสูตรยังไงอาจจะแปะๆเอาไว้นะครับ เป็นสูตรทั่วไปที่หาได้จากอินเทอร์เน็ตนี่แหละ แล้วก็มาลองทำดูนะครับ โอเค ตอนนี้เราจะเอาไปพักนะครับ เอาไปพัก
ตู้เย็น
ใส่ตู้เย็นนะครับ อ่า อันนี้ก็ เป็นขั้นตอนแรกในการเตรียมนะครับ ในการเตรียมแป้งสำหรับ ทำ เค้กกล้วยหอมรสช็อกโกแลตนะครับ พักกี่นาที
เอาไปใส่ตู้เย็นอ่ะให้มันเซ็ตตัว
ใส่ตู้เย็นให้เซ็ตตัวนะครับ โอเค อ่าอันนี้เตรียมเบื้องต้นล่ะ
อืมตามสูตรนะแต่ว่า
โอเคอ่าอันนี้ก็กล้วยหอมนะครับก็แกะแล้วนะ ก็ใช้ประมาณสองร้อยสามสิบห้ากรัมนะครับ ก็แล้วแต่ครับอยากกินเยอะก็ใส่เยอะหน่อยก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ โอเคอ่านี่นะครับเราก็จะมาบี้นะครับ
เป็นชิ้นเล็กๆกะปิ
โอเคตอนนี้เราก็จะบี้กล้วยนะครับเอาให้เป็นเนื้อ เอาให้เนื้อเละๆเลยนะครับ โอเคอันนี้เราก็บดบดมาเรื่อยๆนะครับ บี้บี้บี้ บี้บี้บี้นะครับก่อนที่ทำให้เนื้อมันละเอียดละเอียดนะครับ
ใช้น้ำมัน
โอเคอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมผสมกับส่วนผสมอื่นๆต่อนะครับ
อีกใจ
โอเคอ่ะบี้ได้ที่แล้วนะครับก็ นี่น้ำผึ้งนะครับ เอใส่เลย น้ำผึ้ง ก็มีน้ำมัน จริงๆในกล้วยก็มีสารฟลาโวนอยด์เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย สารธรรมชาตินะครับ โอเคร้อยนี้ก็น้ำมันนะครับ ใส่เลย ในหอมน้ำผึ้งเลยนะครับ โอเคแล้วก็ไข่ ไข่สองฟอง ไข่สองฟองไม่ต้องแยกไข่ขาวไข่แดงนะครับ โอเค แล้วก็คนคนคนต่อไป
เอาที่
คนไปเรื่อยๆนะครับ โอเค อ่าใช้อุปกรณ์ช่วย นิดนึงนะครับ ก็ใครมีเครื่องก็ใช้เครื่องนะครับ ใคร มีตะกร้อมือก็ จัดไปนะครับ
เข้าเข้าเครื่องปั่นก็ได้
โอเคเลยจะเข้าเครื่องปั่นก็ได้ เครื่องปั่นก็มีนะ แต่ว่าไม่ใช้ อ่า เรามาเล่นกันสดๆนะครับสำหรับ พ่อบ้านหม้อทอด
โกโก้
โอเค ดูเข้ากันดีนะครับ ทั้งไข่ ทั้งน้ำผึ้ง ทั้งน้ำมันนะครับ อ่า มันก็หน้าตาเนียนๆอย่างนี้
แล้วก็ใส่หอม
อ่า
หอมข้างนอกแล้วก็ใส่ แป้งข้าวโอ๊ต
มาแป้งข้าวโอ๊ตต่อเลยครับ แป้งข้าวโอ๊ต อ่า นี่ครับ แป้งข้าวโอ๊ต
ไม่ใช่แป้งแป้งข้าวสาลี
อ่า แป้งข้าวสาลี อ่า
มันใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
อ่า โอเค ค่อยๆนะครับ ค่อยเติม ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะครับ
ใส่ไม่เอา น่ารัก ใส่ หนึ่งซี่ ก็พอ
อ่า หมดแล้วนะครับ อ่า ไม่รู้ว่าจริงๆเราต้องบดแป้งก่อนหรือเปล่า
บดแป้งเลยไม่เป็นผงมาแล้ว แล้วก็ช็อกโกแลต
โอเค อันนี้คือแป้งอัลมอนด์นะครับ ก็เติมเลย ค่อยๆใส่เหมือนกันนะครับ สีมันก็จะขาวๆขึ้นนะครับ ตามปริมาณแป้ง ใส่ไปเรื่ โอเค ก็ลองดูนะครับ หาเมนูมาลองทำนะครับ หม้อทอดช่วงนี้ อยู่บ้าน ใครกักตัวใคร work from home ก็ไม่ออกไปไหนก็ ลองหาวัตถุดิบมาทำนะครับ ก็น่าจะมีสั่งออนไลน์เอออะไรเออมาส่งถึงบ้านไม่ต้องออกนะครับ โอเค อันนี้ ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็น่าจะมีหม้อทอดกันอยู่แล้วนะครับ ทำกินเอง ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วก็กินให้เบื่อกันเลย อ่า โอเค หมดแล้วนะครับ อ่า อันนี้แป้ง อัลมอนด์ โอเค ต่อมานะครับ อ่า ต่อมาคือผงโกโก้นะครับ ผงโกโก้นะครับ ตามมาติดๆ เอาละ อ่า บอกเลยไม่ใช่เมนูรักสุขภาพเท่าไหร่ <laughs> แต่ละอย่างนี่คือแคลอรี่เยอะนั่นเลยนะครับ กินแล้วอย่าลืมไปออกกำลังกาย นี่ โอเค หมดแล้วนะครับ ช็อกโกแลต นี่เริ่มเมื่อยมือแล้ว
เราใส่แค่แบบ
โอเค อ่า เดี๋ยวขูดขูดขอบไปหน่อยนะครับ
อ่าเดี๋ยวเอาเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชา
อืม
นี่หนึ่งช้อนชาได้ใช่ไหม
อืม
จ้ะ
โอเค อ่ะ นี่น่าจะเข้าแล้วนะครับ ใครมีเครื่องก็ใช้เครื่องนะครับ ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มเมื่อยแล้ว <laughs> เบกกิ้งโซดานะครับ
อ่า
ผงฟูนะครับ
เกลือหนึ่ง
โอเค
หนึ่งส่วนสี่
เบกกิ้งโซดาไปแล้วนะครับ จะได้ฟูๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
เกลือ
เกลือเล็กน้อยนะครับ หนึ่งส่วนสี่ช้อนนะครับ
ก็วานิลาหนึ่งช้อนชา
ปาดขอบหน่อย ปาดขอบ อืม ยังเห็นเหมือนเม็ดแป้งเป็นเม็ดๆอยู่เลยนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ อ่ะมาเลยครับ ต่อมาก็คือวานิลานะครับ หนึ่งช้อน กลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนนะครับ
แล้วก็น้ำมะนาว
โอเค อ่า
น้ำมะนาวหนึ่งช้อนชา
น้ำมะนาวหนึ่งช้อนชา โอเค อ่านี่ก็ไป
เสร็จแล้วก็เทได้เลย
โอเค อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้ส่วนผสมในส่วนที่เป็นแป้ง แล้วก็ไข่ เอ้ย ไม่ใช่ไข่นะครับ เอ่อ กล้วยนะครับ เนื้อกล้วยที่เราบดผสม แล้วก็ใส่เข้าไปใน ใส่เข้าไปในส่วนผสมต่างๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมตัวอบแล้วนะครับ โอเค เราก็พักแป้งไปแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาที ก็เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นครีมชีสนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตเนื้อ เนื้อที่เป็นกล้วยนะครับ ก็จะทำเป็นชั้นๆเนาะ อันนี้ก็จะเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยครับ สี่ช้อนนะครับ หนึ่ง สอง สามละครับ
เยอะค่ะ
อ่า สี่แล้วนะครับ
จริงๆก็เทให้
โอเค ก็อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวครีมชีส
อืม
สี่ช้อน โอเค ก็จะเข้าไปอยู่ในเนื้อนะฮะ มันจะไม่ได้แยกชั้นแบบ แยกชั้นเป็นชั้นๆแบบขนมชั้นนะครับ ก็ใช้ไม้จิ้มฟัน
หมุนหมุนหมุนไปทางเดียวกัน
หมุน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  อ่า มันจะเป็นเส้นๆนะครับ มันจะเหมือนอารมณ์แบบช็อกโกแลต white chocolate กระดาษช็อกโกแลต อ่า อย่างนี้นะครับ โอเค อ่ะ คราวนี้เราก็เพิ่มนะครับ ก็จะเติมอีก อย่างนี้ ครับ แล้วก็เดี๋ยวเติม ครีมชีสอีกอันหนึ่ง อีกชั้นหนึ่งนะครับ โรย ใส่เลย ใส่เลย ใส่เลยเลย อ่า
ปิดไป
โอเคนะครับ แล้วก็ อีกชั้นหนึ่งนะครับ นะครับ มันก็จะเป็นสีสันนะครับ จะว่าไปแล้ว บนบนมันก็จะเป็นสีสัน สีสัน ขาว กับสีช็อกโกแลตนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ โอเค ทำกินเองก็ไม่ต้องมีปัญหานะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ท็อปปิ้งนะครับ เป็นกล้วย
สองอัน
สองชิ้นนะครับ อ่า นิดนึง อ่า เรียงๆมานิดนึง เอาชิ้นเล็กมาด้วยก็ได้
พอแล้ว
อ่า ชิ้นเล็กมาด้วย อันนี้ เย่ อ่า หัวท้าย เดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าเป็นเค้กกล้วยหอม อ่า โอเค อ่า เดี๋ยวเราก็จะทำทั้งหมด สี่ถ้วยนะครับ เราก็จะไปเข้า หม้อทอดและน้ำมันนะครับ โอเค อ่ะ เราก็เทจนหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ ได้ สองถ้วยนะครับ เมื่อกี้ สองถ้วย โอเค อ่ะ ท็อปปิ้งพร้อมมาเลย เอา ใส่ตัว กล้วยหอมนะครับ นี่ก็ใส่ได้อีก อ่า
อืม
ใส่อีก หัวท้าย หัวท้าย
อืมมันดังแล้ว
โอเค อ่ะ ก็ใส่แล้วก็กระแทกถาดนิดนึงนะครับ แบบว่าให้ ให้ฟองอากาศมัน หาย
เช็ด
โอเค
เช็ดของ
ทำความสะอาดขอบถาดนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวอบแล้วมันก็จะฟูขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ โอเค โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปดูเข้าหม้อ ตอนนี้หม้อทอดไร้น้ำมันแล้วก็อุ่น อุ่นเตาไว้แล้วนะครับ อ่า โอเค อ่ะ เราก็มาหน้าหม้อทอดแล้วนะครับ ตอนนี้หม้อทอด เดี๋ยวจะ เอาใส่หม้อนะครับ ระวังนะครับ เพราะว่าตอนนี้ร้อนมากนะครับ เราอุ่นเราวอร์มเตาไว้แล้วนะครับ โอเค คือร้อนมาก เคย เคยโดนลวกแล้วนะ
ถุงมือไหม
เคยโดนลวกแล้ว โอ้โห <laughs> อย่าเพิ่งดีกว่า
ได้
อ่ะ ถุงมือไหม ก็ไม่ได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเอาไงดี มันร้อนมากเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวนะครับ เอาถุงมือหน่อย เดี๋ยวใช้ถุงมือข้างหนึ่งแล้วกัน ประคองนะครับ โอเค นี่เลยนะครับ ค่อนข้างร้อนร้อนมากเลยนะครับ อย่าประมาทเลยนะครับ เดี๋ยวมีงานงานเข้านะครับ ช่วงนี้ยังไม่อยากไปโรงพยาบาลนะฮะ โอเค
อ๋อ
อันนี้มันจะได้เหลื่อมๆกันนิดนึงนะครับ ไม่ว่าถาดมันอู้เล็กหน่อย อ่ะประมาณนี้
เอียง มันจะอยู่
อ่า แต่ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวใส่หม้อทอดเลยนะครับ เอ่อ เช็คเวลาอยู่ที่ ตรงนี้นะครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับ อุณหภูมิร้อย ร้อยห้าสิบองศานะครับ อ่า ใส่เลย โอเค เดี๋ยวเราจะปรับอุณหภูมินะครับ ตรงนี้อุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบเราตั้งไว้แล้วนะครับ เมื่อกี้เราวอร์มเตาไปแล้ว นะครับ แล้วก็เอาไปที่ครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ เพราะว่า เมื่อกี้ลองลองไปหนึ่งถาดเนาะ ก็ สุดสุดสเกลเลยสุดไมล์เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ว่าครึ่งชั่วโมงผ่านไป แล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ ครึ่งชั่วโมงผ่านไป อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเอาไม้จิ้มฟันมาลองจิ้มดูนะครับ
ไหนอะ
โอ้ อืม นี่เลยครับ เค้กกล้วยหอมนะครับ เดี๋ยวเอาไม้จิ้มฟันมาลองจิ้มดูนะครับ นี่เลย จิ้มเลยนะครับ ดูว่าเนื้อมันสุกหรือเปล่านะครับ อืม
อืม
เป็นไงบ้างนะครับ ก็มีติดไม้มานิดหน่อยนะ โอเค ไม่เป็นไรโฟกัสไม่ได้ เอาติดไม้มานิดนึง แต่ก็ยังเนื้อเนื้อมันนุ่มๆอยู่นะ แต่ระวังร้อนนะครับ ขอบร้อนมาก อ่ะ นี่
สวยอะ
ก็น่าน่าจะสุกแล้วนะครับ
อืม สวยงาม
สวยงามแม่นี่เมนูหม้อทอดนะครับ มันไม่มีอะไรติดแล้วนะครับเนี่ย ครึ่งชั่วโมงนะครับ มันคงเป็นเพราะว่าถาดเราใหญ่ด้วยแหละนะครับ เห็นไหม
อืม
ก็มีติดมานิดๆหน่อยๆนะครับ
อืม
โอเค ต่อไหม ต่อ ก็ได้อยู่นะ อืม โอเค ก็เนี่ยฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะให้มันเย็นตัวลงนิดนึงนะครับ แล้วก็จะไปใส่ เอาไปใส่ตู้เย็นนะครับ แล้วมาดูว่าตอนเย็นแล้วรสชาติมันจะเป็นยังไง โอเค นี่เมนูหม้อทอดนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันอีกแป๊บนึง โอเค ก็เดี๋ยวหยิบออกเลยนะครับ มีมีที่คีบนะครับ ระวังเตาร้อนมากๆนะครับ โอเค นี่เลย เราจะให้มันอุณหภูมิลดหน่อยนะครับ โอเค อ่า น่ากินมาก แต่ตอนนี้ยังกินไม่ได้นะครับ ยังร้อนมากเลย นี่เลย โอเค ได้มาแล้วนะครับ สามถาดนะครับ เราลองอบไปก่อนรอบหนึ่งนะครับ นี่ถาด ถาดนี้นะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สามถาดเค้กกล้วยหอม จากหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ เมนูใหม่สำหรับช่องของเรา ก็สนใจมา subscribe ได้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็แช่ตู้เย็นไปแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาตัดลองดูนะครับ ก็ออกมาหั่น
ต้องลองแซะกันนะ
อย่างเงี้ยออกมาก่อน
ว่าแซะได้ไหมเนี่ย
นี่ก็ออกมาจากพิมพ์ถาดอลูมิเนียมนะครับ
อืม
อ๋อ อันนี้อาจจะติดนิดหน่อย
ก้นแฉะ มันแฉะทั้งก้นอ่ะ <laughs>
สุกไหม
ตกแต่ว่ามัน เหมือนแฉะอะ อือหือ สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้ สงสัยจะต้องเอาไปอบ แต่มันก็สุกนะ เอาไงดีอะไม่เอาอันนี้ไปอบอีก
อ๋อ ก็มันสุกแล้วไง
อืมแต่มันแฉะ
กินดิ อ่า โอเคครับ ตอนนี้ เมนู เอ่อ หม้อทอดสำหรับ เอ่อ เค้กกล้วยหอมนะครับ เราก็ ให้มันเซ็ตตัวแล้วนะครับ อุณหภูมิลดลงแล้วเราก็ไปแช่ตู้เย็นนะครับ ประมาณ สองชั่วโมงละนะครับ แล้วก็จะมาดูว่าเนื้อข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็จะมีดหั่นเลย ครับ ก็เดี๋ยวให้ดูเนื้อข้างในนะครับ จริงๆเมื่อกี้เนี่ยเราลองแล้วนะครับพบว่า ตัว texture มันยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ จาก ที่ทำเมื่อกี้ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เลยเพิ่มเวลาไปอีกนะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อที่จะให้มันเซ็ตตัวดีขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ตัวเนื้อแป้งมันสุกมากขึ้นนะครับ อันนี้จะมาหั่นให้ดูว่า texture ข้างในเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ โอเค
อืม
อ่า มาแล้วนะครับ นี่เอาส้อมงัดขึ้นมาเลยนะครับ โอ้ย อ่า มาเลยครับ วางเลย อ่า เดี๋ยวมันจะวิเคราะห์ให้ดูเลยนะครับ เป็น ชิ้นนะครับ อ่า จะเห็นว่า ข้างล่างนะ นี่ข้างล่างก็จะเป็นเนื้อ ครีมชีสนะครับ มันก็จะนุ่มๆหน่อยนะครับ นุ่มๆถึงเละๆนะครับ
อันนี้
อ่า เนี่ยครับ ข้างล่างก็จะเป็นครีมชีสนะครับสีขาวๆก็จะเป็นครีมชีสนะครับ
จริงๆมัน ยังไม่หมด
เราจะเห็นอยู่นะครับ คราวนี้เนี่ยมันก็จะตัดออกมาพอสมควรนะครับ มันก็ยังเนื้อ มันก็จะเป็นน้ำเยอะอยู่นะครับ ก็จะเป็นเนื้อนุ่มๆนะครับ อ่า คราวนี้มาดูตัว body มันนะ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่า ข้างบนเนี่ยก็จะ เกรียมนะครับ ข้างบนเกรียม แล้วก็ตรงข้างล่างเนี่ยก็จะนุ่มๆนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือหม้อทอดนะครับ ก็คิดว่านะครับ น่าจะเป็นเพราะว่ามัน มันหนาไปนะครับ ตัว ไอตัว texture ตัว เนื้อแป้งข้างล่างมันก็เลยจะนุ่มๆ ข้างบนมันก็จะกรอบๆนะครับ คิดว่าถ้าจะใช้ครั้งต่อไปเนี่ย แนะนำให้ใช้ถาดที่มันมีขนาดเล็กหน่อยนะครับ ให้ใช้ถาดที่มีขนาดเล็กหน่อย แล้วก็สามารถที่จะความร้อนกระจายได้ดีนะครับ เพราะว่าของเราที่ใส่ไปเนี่ย ใส่ไปสองถาดมันจะปิดหน้า ปิดหน้าหม้อหมดเลยนะครับ ไอ้ความร้อนมันจะกระจายตัวไม่ดี แล้วข้างล่างมันจะไม่ค่อยร้อน นะครับ ก็แนะนำนะครับว่าให้ใช้ถาดเล็กๆดีกว่า อันนี้เราก็ลองให้ดูแล้วนะครับว่าหม้อทอดใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแน่ นะครับ texture แบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาลองชิมกันเลยครับ มา ตักเลยครับ รสชาติจะเป็นยังไง อ่า เอา เอานี้ เอาชิ้นกล้วยมาด้วย อืม อืม โอเคนะครับ คือเนื้อมันยัง มันยังฉ่ำๆอยู่นะ มันจะไม่ ไม่แห้งมากเกิน แต่ว่า ผิวด้านบนที่เห็น คล้ำๆน้ำตาลเนี่ย มันก็จะ มีรสชาติของมันอยู่นะครับ แล้วก็ เอ่อ ไม่เกรียมจนเกินไปนะครับ ก็โอเคนะครับ ยังพอทานได้นะครับ ยังพอทานได้สำหรับคนที่แบบมีหม้อทอดแล้วอยากทำขนม ทานเล่นที่บ้านนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ โอเคก็ ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิป เมนูเค้กกล้วยหอมนะครับที่ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็มาติดตามกันต่อไปนะครับว่าคลิปหน้าเราจะมีเมนูอะไรมาให้ท่านได้ดูกันนะครับคลิปนี้ขอลาไปด้วย การกินเค้กกล้วยหอมจากหม้อทอดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ